เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมมี่ Samcdma ช่องที่ฟังดูเหมือนเกี่ยวกับหนังแต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox นะ วันนี้ก็
ทำอะไรเนี่ย
มา map พูดคุยเหมือนเดิมนะเปิดด้วยตั้งแคมป์เหมือนเดิมเหมือนคลิปก่อนเลยทุกคน
ทำไมวันนี้มันยืดแบบ
แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้เราอาจจะอยู่ในตั้งแคมป์นานกว่าปกติหน่อย อะไรเนี่ย เฮ้ยโซโล่กีตาร์อะไรของคุณเนี่ยเฮ้ย ซึ่ง
เย้
ก็คงอาจจะจบแบบ pattern เดิมนะทุกคนก็คือเล่นจุดพักใจเสร็จพอเอ้ยไม่ใช่ตั้งแคมป์เสร็จ <laughs> ก็ เล่นตั้งแคมป์เสร็จก็ถ้าเบิกเกิดมันไม่มีอะไรจริงๆก็ไปจุดพักใจของเราเหมือนเดิมนะ เน้นเป็นแบบพูดคุยนะแบบพูดคุยที่เป็นคนไทยนะ
น้องรูปถ่ายมาใส่ว่าน้อง
เพราะถ้าไปต่างประเทศก็เตรียมตัวเห็นผมพูดภาษาเทพได้เลยทุกคนนะ
ไป แรก พักเรื่องมา
ว่า
ได้
มึงเลิกเอาเพลงพิเศษ ไม่ใช่พี่ใช่เพลงพิเศษเพลงที่โปมาสักที สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอร่วมวงด้วยได้ไหมครับ
อืมแล้วแต่พี่
โอ้แล้วแต่แล้วครับ โอเคครับแล้วนี่ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
กำลังเลี้ยวไฟเอ็มอยู่ครับ
เปียไฟเอ็มเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
เปลี่ยนโน้ตดีกว่า
แม่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นึกว่าได้อะไรบ้างครับ ไหนลองทำเสียงขาวให้ผมฟังหน่อยครับผมอยากฟังเสียงขาวเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสียงเหมือนคนโดนรถสิบล้อทับเลยครับ <laughs> เฮียกูไปบูลลี่เขาอีก
ผมไม่ได้โดนสิบล้อ
อ๋อโอเค
ผมโดน รถตู้
แล้วมันต่างกันตรงไหนวะ
แล้วพี่ชื่ออะไร
เออ
ผม ชื่อ
ถามคนไหนครับ
เพีย
ถามคนนั้นเหรอครับ
และอายุเท่าไหร่
อายุ ก็
เฮ้ยเข้าเมินกูเปล่าเนี่ย
9
มึงตอบเป็นหุ่นยนต์เลย อย่างนี้เราต้องมีบทบาท
เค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 พี่
แล้วไม่ถามผมบ้างเหรอครับ
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
ผมชื่อหลอยครับ
ใครมาวะ
ผม
อายุเท่าไหร่
อายุ16ครับอายุ16
เราก็เคย16เราก็16นะ16เมื่อ7 ปีที่แล้ว
ขี้โมขี้โมเนี่ย30แล้วเนี่ย
ปีที่แล้ว
ฟังเสียงรู้เลยขี้โมเนี่ย16เออประมาณ40แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
40 แล้ว
ล้อเล่น
5,000
เนี่ย
ไม่โอ้แล้วเออพี่แล้วแต่เหอะก็แล้วแต่
นี่แล้วบิลลี่
นั่งเศร้าคนเดียวก็ได้ยิ่งเศร้าอยู่
หรืออะไรเนี่ย
หลุดครับพี่เฮ้ยปู
ไหนเอาปูมาก่อนเอาปูมาก่อนเอามาให้ดูก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เอาปูมาให้ดูก่อนตอนเนี้ย
มีแต่งูอ่ะเอาไหมครับ
อุ้ยขอดูเลยค่ะพี่หนูขอดูหน่อย
โอ้ย
หนูเนียนพี่
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกักไว้ก่อนกักไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมา รู้ว่าต้องการ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนี่ยเอาปูนั่นไปก่อน
อุ้ยพี่คะเสียงอย่างนี้น่าจะหำใหญ่
ไปครับ เหลือไว้ให้กูเซ็นเซอร์บ้าง โอ้
พี่คะหนูขอดูหน่อยส่งรูปภาพมาให้ดูหนูดูหน่อย
โอ้โหไม่ได้เลยครับเดี๋ยวมันกลายเป็นว่าผมต้องมาเปิด ad lock แทนนะครับ
<laughs>
เฮียแม่งพูดขอซะแบบกูเป็นชายขายเลยเฮียผู้ชายขายเลย นี่อาจ
เฮ้ยอันนี้คือค้างหรือเปล่าเนี่ยคะมายืนข้าง
อยากอยู่ข้างๆครับผมไม่ได้ค้างครับผมแค่ตกใจในความสวย
ๆโอ้ย <laughs> ตัวจริงหนูอ้วนค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรครับ
ตัวจริงหนูอ้วนค่ะพี่
ถึงที่อ้วนแต่ความสวย กับความอ้วนมันต่างกันครับ
โอ้ยน้อง
ตีนไก่
ถึงคุณจะเป็นชับบี้ผมก็พร้อมยอมรับ
หำใหญ่ไหมคะถ้าหำใหญ่จะคุยด้วย
โอ้ไม่ได้ดิผมเท่าคิดคลิปทอง
หำใหญ่ไหมคะจะคุยด้วยถ้าหำใหญ่คุยด้วย
อุ้ย จะตัดสินผมที่หำนะครับ
จะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเด้อ
ถ้าหำใหญ่จะคุยด้วยค่ะถ้าหำไม่ใหญ่ไม่คุยด้วยค่ะ
จะเปลี่ยนเซิร์ฟละ
โอ้ความใหญ่เล็กมันของแต่ละคนนะครับ นี่กูกลายเป็นรายการเพศศึกษา
ไม่ได้ค่ะฉันชอบคนหำใหญ่
แล้วต้องการเท่าไหร่ครับ40,000นะครับ
80ค่ะ
80เลยครับสงสัยต้องไปแถวคองโกแล้วครับแถวเอเชียแถวนี้ไม่เกิน60แล้วครับ
ขอ56ค่ะพี่ขอ56
ไอ้เหี้ยกูมาเวขายเลยคลิปนี้กูคงได้ตัดออกช็อตนี้อาจจะได้ตัดออกนะทุกคนนะ
พี่ถ่ายรูปแล้วส่งหำให้หนูดูก่อน
โอ้โหอะไรจะอยากเบอร์นั้นครับถ้าอยากเบอร์นั้นก็ไปเปิด
แล้วหนูจะคุยด้วย
X หาเถอะครับ
เรื่องเหี้ยกันเนี่ยครับ
เนี่ยจริงจริงจริง
พี่ครับพี่ส่งหำให้หนูดูก่อนแล้วหนูจะคุยด้วยไป
โอ้ย โอ้อยากขนาดนั้นก็ไปซื้อเถอะครับ
<laughs> พี่
ไปดีกว่าเราอย่ายุ่งกับผู้หญิงคนนี้มากเลยดีกว่าไม่งั้นคลิปเราได้เหลืองแน่ๆ ไม่งั้นมึงก็จะได้เห็นช็อตเด็ดการซื้อขายระหว่าง ผู้ซื้อกับคนขายก็คือกูแหละคนขายเฮียเขาคนซื้อเฮีย
10ไม่ก็
ก่อนที่จะกลายเป็นคลิปหลุด Samcdma
อ่า
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าคลิปหลุดแล้วกัน
ถึงไป ถึงสนามกี่โมงก็ได้อะก่อนเขาแข่ง
เฮ้ยกูได้สิ่งแต่กูไม่เห็นตัว what the fuck
ถ้า
เอามันอยู่ข้างใต้
เดี๋ยวมันก็จะให้แบบ
นี่ต้องไปหาเลย
ซ้อมวอร์ม
ไม่ได้วอร์มไง
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย
จะไป
เฮ้ย ขายยาปะเนี่ย
ทำใจครับทำใจครับ
เฮ้ยแอบเสพยาปะเนี่ย
ไม่ได้ครับ
จริงปะเนี่ย
ผมดูดม้าครับผมดูดม้าครับ
นั่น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  มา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 
ผมดูดม้าเคี้ยวกระท่อมก่อนแข่งครับ พี่อย่าเดาเร็วเลยครับ
เออ เออ
อย่าเดาเร็วเลยครับอย่าเดาเร็วเลยครับ
เอ อ อย่างนี้ต้องจับไปละ
อย่าเพิ่งตัวเลยครับ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
พี่อย่าเดาผมครับพี่อย่าเดาผมเลยครับ
บ้านเมืองมีกฎหมายบ้านเมืองมีกฎหมาย
ผมขอโทษครับอย่าเดาผมเลยครับ
กดมีไว้แหก
กฎมีไว้แหก
เอาพากูกลับก่อน
อันนี้ เฮ้ยอันนี้โหยหวนอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นไรเนี่ย เป็นไร
เออพี่อย่าเพิ่งไปหนูได้ไหม
พี่มันร้องไห้
ถูกอะไรเป็นไร
เฮ้ย พี่อย่าเพิ่งพี่ขอร้อง
ใครทำอะไร
พี่อย่าเพิ่งยุ่งหนูขอร้องหนูขอร้อง
เออ
ใครทำอะไรบอกมา
ไม่พี่อย่าเพิ่งยุ่งหนูขอร้องอันนี้พี่หนูขอร้องจริง
เอาน้ำตากูแตกแล้ว
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นแล้วมึงจะเข้ามาทำไมถ้าเกิดมึงมีเรื่อง
ๆเออ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้
ไม่รู้พี่
เขาเกิดอะไรขึ้นวะทีนี้เขาก็มาร้
เกิดภัยพิบัติระดับหมอลำ
องไห้ให้ฟังแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งค่ะพี่
อารมณ์
เขาอาจจะมีปัญหาของเขาอยู่ไง
เอ้ยพี่
แล้วทำไมมึงเข้ามาใน
เออ
Roblox มึงไม่คุยกันส่วนตัววะ
<chuckles> ก็จริง
แล้วมึงก็มาเปิดไมค์คุยกันในเนี้ยเพื่อ
ไม่พี่ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
มารอฟังอยู่
คือเอามาจะเล่น challenge กันไม่รู้แล้วทีเนี้ยผมมาแล้วคู่กับมันแล้วแบบ มันมาแบบมาพูดตอนผมจะไปแข่งบอลอ่ะ แล้วผมไปแข่งชิงที่หนึ่งที่สองอ่ะ ว่าผมจะได้ไปอ่ะ
อ่า
แล้วผม fail ไหมล่ะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะกินอะไรให้หมดก่อนเมื่อกี้ฟังไม่ชัดเลย
อ้าว
โอ้โห เครียดเลย
กิน กินอะไรในปากให้หมดก่อนฟังไม่ชัดเลยเชีย
เพราะ ลองท้องอะไรพี่ นั่นแหละเนอะมันมาเล่น challenge กัน
อ๋ออ๋อ
เออแล้วทีเนี้ยมันผมมาคู่กับมันไอตัวที่มันร้องไห้อยู่แล้วผม ไอ้นี่ผมจะไปแข่งบอลพอดีไง
อันนี้คือในชีวิตจริงหรือว่าในเกมนี้ในแมปนี้
แล้ว หมายถึงแบบชีวิตจริงเลยอ่ะ
อ๋อเออคือเมื่อกี้คือเพื่อนของเรา
เข้าไปเล่นกันพักหนึ่งไง ใช่พี่
อ๋อ
น้องน้องน้อง
น้องอา
น้องในเกม อืมแล้วผม fail เลยอ่ะโหเนี่ยผมต้องไปขี่กับรอบชิงอ่ะ กับบ่ายสามอะพี่
โอ
ผมเล่นตำแหน่งสำคัญได้ไง
้ ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน
กองหน้าไงพี่
โอ้
ทำอะไรดี
เชี่ย
หน้าเป้าเลย
เบื่อ
เราเจอ striker อันดับหนึ่งว่ะทุกคน
fail เลยไอ้เฮีย
เจอ striker อันดับหนึ่งที่พลาดโอกาส
ยังดียังดีที่คนแม่งมาเล่นแทน
โอ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs> สงสัยต้องให้อิซางิมา train
พักคนละครึ่ง
คอม มีคนว่า
เฮ้ยข้างบนพูดอะไรอ่ะข้างบนพูดอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยใครมาโลก
เฮ้ยข้างบนทำอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยข้างบนทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ใจเย็น
ครับ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เออเฮ้ยลงมาละเฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงมาแล้วทำอะไรกันมัน
เออมีอะไรมีอะไรมีอะไร
ไม่นะ
ทำอะไรกันทำ
มาทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรมาครับทำอะไรครับอะไร
อะไรทำอะไร
เออ
เดี๋ยวโดนตำรวจจับนะโดนตำรวจจับนะ
เฮ้ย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 
โอ้ยจับอะไรครับ
เฮ้ยมาที่แหล่งซ่องสุมเนี่ย
จับเลยตำ
มาแหล่งซ่องสุม
จับเลยครับจับเลยครับ
โอ้ ความรออย่าจับเลย
คุณก็ต้องยินยอมก่อนนะ
จับอะ
ผมถึงจะจับได้
จับอะไรครับสุดหล่อจับอะไรครับ
เออ เนี่ยคดีลักพาตัวแน่ๆเลยเนี่ย ข้างหลังเนี่ยลักพาตัวแน่ๆเนี่ยคดีลักพา
จับหามหรือเปล่าครับเพ่
ตามมาหำหรือเปล่า
ตัว เฮ้ยอะไรเนี่ยเนี่ย พูดหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่นะอันเนี้ย
รักหมดอะพี่ รักหมดอะดงเด็กอะรักหมดอะเอ้ยไม่ใช่
โอ
เออ้โหนี่เนี่ยเยาวชนโดนคดีแน่ๆ
ย
ภาคผู้เยาว์เนี่ยมาแล้วอันดับหนึ่ง
โอ้
ทำไมหมูอูดอูดปีนขึ้นมาได้อะ
ทำไมพี่ปีนได้ครับ
ผมมีขาไง
เออ
แล้วหมูไม่มีขาเหรอคะ
ผมไม่เห็นขาคุณอ่ะ
หมู
ส่วนใหญ่เป็นขาก็เป็นอาหารผมไปแล้วอะถ้ามีขา
เออยาโด
กูอยากตอบกลับไปเกินว่าเย็ดแม่มึงนี่ <laughs> ไอ้นอนไม่อยู่ไงถ้านอนอยู่นี่คือเขาเรียกว่าสองมหาธมินจะอยู่ร่วมกันเท่ากับว่าทุกอย่างจะโดนทำลายเฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
คนข้างหลังคุณคืออะไรครับ
เขาเป็นฮิมังกาโซครับ
ไม่ครับหมายถึงว่าคุณอุ้มเขาเนี่ยเขายินยอมเปล่าครับ
ไม่ยินยอมครับผม
เนี่ย
คุณมา
คือคุณโดนนะเนี่ยคุณโดนคดีเนี่ย ลักพาตัวกับพรากผู้เยาว์แน่ๆเนี่ยทรงเนี้ย
โดนคดี ผมภาพหมดแล้วพี่
เนี่ยคดีหนักแน่เรา
มาเดี๋ยวมาให้
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยคนนี้ที่
คุยกับใครค่อย
ขอดูเปล่าเนี่ย
พี่ต่างคนทักเขาก็บอกว่าเสียงแก่
ขอดูอะไร
อุ้ย
เนี่ย
ได้ไหมคะเนี่ย
เนี่ยคนเนี้ยเขาขอดูเนี่ยผมจำได้ ไอ้เหี้ยเปิดเพลงกันทำไม เหมือนมึงรู้ว่ากูกำลังอัดคลิปอยู่อ่ะไอ้เหี้ย ยังแอบขอดูอยู่ปะเนี่ยฮะ
ขอดูหำหน่อยอะ
ไหนโอ้ย
ส่งมาให้ดูกันเนาะ
อะไรจะอยากขนาดนั้น
ต้องไปดูก่อน
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราอะเราอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ12เชื่อป่ะ
เวอร์แก่เกินเสียงแก่ขนาดนี้
อ๋อตัวโตเกินไปไง ไม่เคยเห็นอ่ะ
ใช่
อายุ12แต่ตัวแบบเป็นผู้ใหญ่เลยไม่เคยเห็นอ่ะ
เวอร์
เรา แล้วทำไมเรามาไล่ขอดูใน Roblox เนี้ย ไม่กลัวโดนแบนเหรอฮะ
ไม่มีใครแบนเนี่ยรอให้คนแบนอยู่เนี่ย
อะไรจะอยากโดนขนาดนั้น
รอให้คนแบนอยู่เนี่ยปั่นตั้งนานแล้วเนี่ยไม่มีคนแบนสักที
มันอาจจะส่วนใหญ่ผู้ชายอาจจะชอบเปล่า
เออ
ชอบโดนขอไง
หรือว่าจะเป็น
นี่ฉันชอบหัวนี้น่ะเดินไปกับแมวแล้วน่ะ
อะไรวะ invisible นั่นนะ
ตามจีบคนนั้นอยู่
ลองไปจีบดู ลองเขา
ไป
จีบเลยจีบเลยเขาอาจจะชอบก็ได้นะ
ปฏิบัติการไปเร็ว
ไปตามไปเลยไปเลย
ไปฉัน cast เกมอยู่ ฉัน cast เกมอยู่ไป
เอ้าเขาก็ cast เกมเหมือนกันอ่ะเอ้าก็เจอเหมือนกันนี่หว่า <laughs> เจอพวกเดียวกันนี่หว่า <laughs> เขา cast เกมอยู่
อะไรไม่ใช่แล้วพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยขอเลยขอเลยเนี่ย
มังกรไส้หวัง
แป๊บนึงครับ
ขออะไรพี่
แป๊บนึง
แป๊บ
ชื่ออะไรคะ
โอ้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไอสัตว์มึง cast เกมอะไรมึงไม่กลัวลิขสิทธิ์วะ
เป็น
พี่ถามผมวะเนี่ย
ใช่ถามน้องค่ะ
อ๋อผมชื่อปอนพี่
คงอาจจะตัดฉากไปมานะทุกคน
ชื่อปอนอยู่แถวไหนคะ
ภาษาไทย
เอา
ผมอยู่สมุทรสาครเนี่ยพี่
เอาเริ่มถามสถานที่ละ
สมุทรสาครจังหวัดอะไรอะ
พี่รอนนี่พี่เล่น
จังหวัดชัยนาท <laughs> จังหวัดชัยนาท
พี่ลองไปค้นหาดูแล้วกันพี่
เล่นวาโลเหรอคะไปเล่นด้วยกันได้นะคะ
เล่นได้ครับเล่นได้ครับ
เฮ้ยไอ้นี่ลิขสิทธิ์แดก
ไปเลย
ขอยังเนี่ยขอยังเนี่ย
ไปไหน
ยังอุ้ยใจเย็น
เฮ้ยไม่ขอไม่รีบขอทำไมตอนผมไม่เห็นมีแบบพูดลีลาขนาดนั้น
หุบปากก่อน
เฮียบอกกูมาเฮีย
พี่
พี่ชอบน้องพี่ชอบน้องพี่ชอบเสียงน้องฟังแล้วเงียบปี
เอ้ยมีใช่แล้วพี่
ไม่ใช่
ดูนะทุกคน
ผมแค่15เองพี่
เออไอ้นี่แหละไอ้เสื้อเขียวไอ้แก่เนี่ยไอ้แก่นี่แหละ
เฮ้ยแก่อะไรไม่แก่
แบนมัน
อายุ12ฮัลโหล
แก่นี่
แก่ตรงไหนแก่แค่เสียงแก่กับตัว
โอ้โห
ไม่แก่
แก่นี่ดูเสียงมันเสียงมันจะเป็นรุ่นพ่ออยู่แล้ว
รุ่นพ่อเลยวะเสียงแก่ขนาดนั้นเลยวะ แก่ขนาดนั้นเลยวะ
ไอ้แก่
มาเล่นวาโลกันพี่
อุ้ยใช่เราไปเล่นวาโลกันเถอะ
ไม่เล่นนะพี่
สุกร์นี้ไม่ได้เล่นวาโลชัวร์
จริงจริง
น้องคะชื่ออะไรนะน้องปอน
ชื่อว่าปอนพี่
น้องเชื่อไหมว่าพี่แอบชอบคนชื่อปอนแบบ10 กว่าปีอ่ะไม่ใช่น้องนะแต่แบบพี่เคยแอบชอบคนชื่อปอน
ใช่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 พี่แล้วก็เล่นบาสแล้วก็ทำงานแล้วก็เรียนแค่นั้นเองพี่
ตัวจริงพี่หน้าเหมือนแมวเลย
โดดเรียนด้วยใช่ไหม
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ไม่โดดพี่ ผมไม่ชอบโดดเรียนพี่
อุ้ยน่ารักจังอยากจะชักให้
เนี่ยมันเริ่มมุ่งละมันเริ่มมุ่งละ
ไอ้แก่เสื้อเขียว
ไอ้แก่เสื้อเขียวเลยอะพี่
เฮ้ยแก่แล้วตรงไหนผมอายุ12ฮัลโหล
เออจริงพี่
เพื่อนพี่เองเสื้อเขียวเนี่ย
อมพระมาพูดนี่ผมก็ไม่เชื่อเอ้ยเชื่อนะเนี่ย
มาเป็นเพลง
เชื่อปะเชื่อปะว่ามันอายุ12อ่ะเชื่อปะ
เชื่อเถอะเชื่อเถอะ
ถ้าสัก20อะเชื่อพี่
โอ้โหแม่งเดาอายุกูถูกด้วยอายุเดาอายุกูถูกด้วย
รู้ไหมว่าเสียงพวกเราอ่ะมันแอปผู้หญิงไม่ได้น้อง
ครับพี่ว่า
ปอนพี่ชอบคนชื่อปอนจริงๆพี่ชอบคนชื่อปอน
เนี่ยมันเริ่มมุ่งละมันเริ่มมุ่งละ
ตั้งหลายล้านคน
มันเริ่มมุ่งละมันเริ่มมุ่งละ
ใช่แต่ใครชื่อปอนนี่พี่ชอบหมดอ่ะ
อ๋อ
แล้วอ่ะ
เอ้ยจริงๆที่โรงเรียนผมก็มีคนชื่อปอนเหมือนกันนะเป็นรุ่นพี่ปี3นี่แหละ
พยายามปฏิเสธแล้วพยายามปฏิเสธไว้
ฮะ
กดตีนกดตีน
รุ่นพี่ปี3ปี3นี่มหาลัยหรืออะไรพี่อยู่มหาลัยแล้วนะ
ไม่ใช่พี่วิไลพี่
อ๋อสนใจป้าแก่มหาลัยไปคบด้วยไหม
เอาป้าพี่อายุเท่าไหร่ดีกว่า
อย่าเลยอย่าเลย
ไม่บรรลุเลย
เดี๋ยวเจออยากใหญ่เดี๋ยวเจออยากใหญ่ไม่เอาไม่เอา
เจออยากได้
น้องไม่รู้เรื่องหรอกอยากได้คืออะไร
รู้ดิพี่ทำไมจะไม่รู้พี่วงในผมก็มีเยอะอยู่
เฮ้ยวงใน <laughs> มึงพูดเป็นมวยเลยเนี่ย
เป็นอย่างนั้นไป น้องชอบดูหนังโป๊สินะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
กูว่า กูว่าไอ้นี่ไม่ใช่นัก cast เกมแล้วมันพูดแบบกระจุยเลย
เวลา ออกกำลังกายเล่นบาสกันเองพี่จะไปดูหนังโป๊ทำไม
เล่นบาสเหมือนคนที่พี่แอบชอบตอนสมัย6 3 ปี4 ปีที่แล้วเลย
เนี่ยชัดเลยมันมุ่งเนาะมันมุ่ง
โอ้ย 3 ปี4 ปีที่แล้ว ผมว่าผมต้องเปลี่ยนกีฬาในการเล่นจริงแล้วไหมพี่
จริงๆต้องเปลี่ยน storyline แล้วอ่ะ
ผมอาจจะต้องไปเล่นฟุตบอลหรือว่าต้องไปเล่นอย่างอื่นละไปเล่นเทนนิสดีกว่าเนาะ
มันชอบหมดละ
เล่นเทนนิสดีกว่า
ชอบหมดละ
นี่มหาลัยเล่นนะ
เอาไปเล่นเปตองดีกว่าพี่
เปตองนี่เขาไม่เล่นกันละ
โอ้ยพี่ผมไปเล่นมันพ่อแม่ลูกคนขายหวยก็ได้ไปตาบอด
น้องมันเสสันเลย
น้องคะปฏิเสธนี่แสดงว่าชอบนะเนี่ย
โอ้ยปฏิเสธอะไรพี่ผมยังไม่ทันพูดอะไรเลย ผมแค่แบบอยากเปลี่ยนกีฬาเล่นไงมันเบื่อแล้ว
จัดการมันดิขอดิ
ขออะไร
ขออะไรพี่
ขออะไร
ขอมันดิ
ขออะไรขอเนี่ยเหรอ
พวกพี่สองคนขอให้น้องส่งรูปหำมาให้พวกพี่สองคนดูหน่อย
ไม่ต้องสองเฮ้ยเฮ้ยไม่มีคำว่าสองคนไม่มีคำสองคน คุณคนเดียวคุณคนเดียวไม่เกี่ยวผม
เสื้อเขียวบอกว่าชอบน้องมาก
คือคืออะไรพี่เสื้อเขียวก็เป็นเหมือนกันเหรอเนี่ย
พี่เสื้อเขียวอะชอบน้อง
บ้าเปล่าไม่ได้เป็น
โอ้ย
ใครเป็นระไม่ได้เป็นย่า
พี่เคนช่วยผมด้วยพี่เสื้อเขียวเขาจะ
อ้าวกลัวกูซะงั้น
ผมอะ
อะไรเนี่ย
ทารุณ
ชื่อเคน
อุตส่าห์กระซิบบอกตั้งนานว่าให้ปฏิเสธ
เบอร์
พี่ไม่เหมาะกับใครทั้งนั้นแหละ
อืมแต่ว่าผมเหมาะกับพี่เสื้อเขียวนะพี่ขอบ
อุ๊ย
โอ้ไม่ต้อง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 
อยากเล่นพี่อยากเล่นอยากเล่น
เนี่ยอยากย้ายขึ้นอยากย้ายขึ้นไม่เอาดีกว่า
เร็วๆเร็วๆครบเร็ว
อะไรพี่ไม่ครบผมไม่ใช่คนใจง่ายขนาดนั้น
นะชอบโม้ควย
โอ้ย
มันคงอยากจริงแหละ
พี่เขาเป็นงี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นงี้ มันเจอพี่ครั้งแรกมันก็ขอประมาณเนี้ย
พี่ทำไมพี่เสื้อเขียวตูดเบี้ยวจังเลยอะพี่
อันนี้สควอตไม่เท่ากันนะพี่
สควอตไม่เท่ากันครับ ไปสควอตแล้วขาลงไม่เท่ากัน
อ๋อสควอตไม่เท่ากันเลยตูดเบี้ยว
ใช่ครับโดนสอยดากมาเลยตูดอีกข้างพังไปเลยครับ
ใช่เหรอพี่
ทำไมกูมาไปมึงวะ
เฮ้ยพี่เขาชอบอะไรแปลกๆเขาอยากดูหำก็อดซิลล่าเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอจริงปะเนี่ยไปไปไปไอ้เหี้ยมันเริ่มหนักอะ
พี่จะไปขอดูหำก็อดซิลล่าไม่ได้นะ
นี่ลามไปไดโนเสาร์แล้วเหรอฮะ
มึงก็ซิล่า
เออ
เลย
มันอาจจะเป็นตัวเมียก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่มันเปิดไมค์แล้วว่าอย่างเงี้ย
เอาเสียงมันใหญ่เฉย
เฮ้ยกดผิดเฮ้ยสวยแล้ว
เฮ้ยเขาได้เหยื่อเราต้องตามคนนี้คนนี้คือตัวคอนเทนต์ทุกคนไปเราจะตามคนนี้
อันนี้มันผู้หญิงขอโทษครับพี่
ปิดตกไป
พี่ครับพี่ครับ
สวย
เฮ้ย
พี่ครับ
เมื่อกี้มีคนขอดูอะไรเมื่อกี้ผู้หญิงอ่ะไอ้ผู้ชายอ่ะ
เขียนทางพี่อ่ะไม่งั้นพี่จะตูดระเบิดนะพี่
นี่ไง
ตรงขอดูฮีหน่อยเธอ
ตรงสเปคเราไม่ใช่เหรอเนี่ย
เธอ
เนี่ย
เธอแล้วขอฮีหน่อยเธอ
เฮ้ยมึงเหลือไว้ให้กูเซ็นเซอร์แบบให้กูตัดเอาลงได้หน่อยฮัลโหล
กูว่าแปลกๆแล้วเนี่ย
เอา ก็ขอมาขอกลับไง เขาเรียกว่าการแลกไง เขาเรียกว่าการแลกไง
เราขอ
แลกลูก
พี่ชอบ เลียไหมเอางี้ก่อน
โอ้โห
ถ้าชอบเลียจะให้
โหดเกิน
เบิร์ด
ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปจุดพักใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไปเริ่มปั่นกันดีกว่าทุกคนนะทำไงดีนี่ไง
เฮียแล้วมันพูดไอ้เฮียที่ไอ้เฮียนี่ปาดิปา
เออจะไปปะไปเสือปลาเสือแล้วปะปะเดีย
เนี่ยไม่มีไมค์จะมา
กูจะไปเสือละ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  พูดเดียละ โอ้จะไปเสือละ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  โอ้ยจะไปเสือละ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  ปั่นแม่ง
เดี๋ยวก็ได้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 แล้วตบปากแตก
โยโยโย
มีคนไล่ตามไหน ไล่ตาม
เฮ้ยนี่มันจุดอะไรเนี่ยจุดคนแบบเอาตะโกนเสียงอะ
เรื่องแย่งเมียไอ้เนี่ยเมียเป็นผู้ชาย
เรื่องเย็ด เดี๋ยวไม่พิมพ์เรื่องเย็ดแน่นอน
เฮ้ยเสียบาโซซาซีโซซาเซีย
ไม่เย็ด
ไปดีกว่าไม่ไหวไปดีกว่าไม่ไหวไม่มีนั่นอยู่ เราไม่มีผู้นำอยู่ ผมก็คงต้องขอตัดจบรายการแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า คลิปนี้แม่งไม่มีอะไรโอ้โหกูไม่มีอะไรมาหลายคลิปแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เรื่องจังไรมาเรื่องหนึ่งในคลิปคลิปนี้ก็ยังพอมีเรื่องจังไรให้ตัดลงอยู่ ไปก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแซมมี่ Samcdma ด้วยนะทุกคนไป หวังว่าทุกคนจะสนุกคลิปนี้นะถ้าชอบอะไรยังไงหรืออยากให้เล่น map ไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะเป็นไปได้ผมขอ map ที่ผม พูดได้เข้าใจได้หรือ map ผีก็ได้แต่ผมคงต้องนัดเพื่อนเล่นนะ ประมาณนี้ทุกคนไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน